วิธีต้มข้าวโพด ต้มน้ำ ต้มน้ำให้เดือด เดือดปุ๊บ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  แล้วก็เอาข้าวโพดลงไป หลังจากนั้นก็ปิดฝา อันนี้ต้มหน่อยเนาะค่ะ ต้มต่อไปประมาณแปดนาทีค่ะ ผ่านไปแปดนาที เดือดปุ๊บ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 สุกแล้วค่ะ ปิดไฟ แล้วก็คีบ คีบมาจุ่มน้ำเย็นค่ะ แล้วก็เอาขึ้นเลย ทำวิธีนี้ก็จะได้ข้าวโพดต้มสุกที่หวานหอมอร่อย แล้วก็เม็ดตึงๆจังสิค่ะ ถ้าเราไม่จุ่มน้ำเย็นแล้วเรากินไม่หมดในทันที เม็ดมันก็จะลีบเนาะค่ะ อยากกินเม็ดตรงๆเต็มๆ แบบนี้ทำวิธีนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ข้าวโพดต้มแสนอร่อย